ผมพลตำรวจตรีธินกร ลังมากรองผู้การตำรวจรักษาราชการกองบัญชาการตำรวจนครบาลครับ ลุยกันเลยดีกว่า
ตามผมร้อยตำรวจเอกภูริพงศ์นอจันหอมรองสารวัตรฝ่ายบริการ1กองบังคับการบริการกองบัญชาการตำรวจนครบาลปฏิบัติหน้าที่เวรรักษาการประจำด้านหน้าอาคารกองบัญชาการตำรวจนครบาลปฏิบัติหน้าที่ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 16 นาฬิกาของวันที่ 6 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2566 ระหว่างปฏิบัติหน้าที่เหตุการณ์ปกติครับ
ขออนุญาตที่ประชุมครับ แล้วขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านมากนะครับขอบคุณครับ
ดังนั้นแนวคิดที่มีอยู่แล้วเนี่ยเรามักจะเอาเหตุที่เกิด มาเป็นฐานข้อมูลเพื่อวิเคราะห์ แต่เราต้องการที่จะทำอย่างไร ที่จะมีทัศนคติว่าต้องไม่ให้เกิดเหตุ นั่นคืองานป้องกันแบบ 100% แล้วเมื่อได้ข้อมูลแล้วก็วิเคราะห์วางแผน ในการจัดระบบสายตรวจทั้งจักรยานยนต์รถยนต์เดินเท้า แล้วก็ อาจจะมีการนำระบบเทคโนโลยี มาใช้กับ สายตรวจนะครับซึ่ง ท่านรองผู้บัญชาการ ที่ได้รับการแต่งตั้งขึ้นมาใหม่มาจาก กองบัญชาการสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ที่มาเป็นรองผู้บัญชาการของนครบาลแต่ท่านเป็นลูกหม้อเก่ามา แล้วก็ถือว่าท่านมีวิสัยทัศน์ในเรื่องของงานป้องกันปราบปรามได้ดีมากที่ผมมารับฟังวันนี้นะครับจากนั้นเนี่ยเราก็จะมีจุดเน้น ในเรื่องของนโยบายของรัฐบาลนโยบายของท่านผบ.ตร.นะครับแล้วก็แนวคิดของผมเอง เมื่อเราได้ข้อมูลมาวิเคราะห์มาจัดทำแผน ให้ได้มาตรฐานในเรื่องของการ จัดสายตรวจนะเพื่อไม่ให้เหตุมันเกิดแล้วเนี่ย การลงพื้นที่ไปดูของผู้บัญชาจะเป็นอย่างไรนะครับการทบทวนฝึกอบรมยุทธวิธี ในการระงับเหตุป้องกันเหตุ การจัดทำแผนเผชิญเหตุเป็นอย่างไร การป้องกันเหตุการจัดทำแผนที่ไม่ให้เกิดเหตุนักเรียนตีกันเป็นอย่างไรสิ่งเหล่านี้คือเป็นจุดเน้นที่ผมมาเพื่อรับฟังเป็นส่วนใหญ่แล้วก็จะบอกว่านโยบายรัฐบาลนโยบายผบ.นโยบายผมเองเป็นอย่างไร ในเรื่องงานป้องกันปราบปรามครับ
โดยเฉพาะในเรื่องของเทคโนโลยีที่ท่านระบุเนี่ยฮะพอจะเปิดเผยได้ไหมว่าจะเอาเทคโนโลยีประเภทไหนที่ไปป้องปรามเพื่อไม่ให้เกิดเหตุหรือสามารถรู้ทันท่วงทีกับผู้ที่ก่อเหตุ
เราจะใช้บุคลากร ที่มีความสามารถนะครับก็อย่างที่ผม เรียนท่านแล้วว่า ท่านรองผู้บัญชาการนครบาลเนี่ย กับผู้ปฏิบัติงานด้านการป้องกันปราบปรามของนครบาลหลายท่าน มีความเชี่ยวชาญในเรื่องการใช้เทคโนโลยี ในเรื่องการ ติดตามสืบสวนทางอากาศไม่ว่าจะเป็นโซเชียล หรือ การใช้เครื่องมือพิเศษซึ่งเราอาจจะเป็นทางโทรศัพท์หรืออะไรก็ตามนะครับ เราก็จะดูว่ามีการนัดแนะ การเตรียมการ การนัดพบที่จะก่อเหตุอะไรหรือเปล่า การท้าทายกันอะไรในทำนองนี้นะครับ เพื่อที่จะวางแผนในการเข้าระงับยับยั้งไม่ให้เหตุเกิดผมบอกแล้วว่าการป้องกันคือการไม่ให้เหตุเกิดไม่ใช่เหตุเกิดแล้วถึงจะมาป้องกัน มันน่าจะผิดหลักในเรื่องของการปฏิบัติที่เราจะต้องวางแผนต่อไปในอนาคต ถ้าตอบแบบตรงๆเลยคือใช้เจ้าหน้าที่ที่มีความเชี่ยวชาญและชำนาญในเรื่องด้าน IT มาเป็นเครื่องมือ ที่จะวางแผนในการติดตามแล้วก็ระงับเหตุเพื่อไม่ให้เหตุเกิด
เราคาดหวังไหมว่าไอ้สิ่งที่ท่านพูดมาเนี่ยจะเห็นผลหรือสำเร็จผลได้สักกี่เดือน
ผมคาดหวังไว้อย่างยิ่งเลยว่าภายในเดือนนี้เราจะกำหนดแนวทางและมาตรฐานการปฏิบัติให้เสร็จสิ้นภายในเดือนนี้ จากนั้นเนี่ยธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะได้แนวทางและกรอบในการปฏิบัติที่ให้ ส่วน ของงานป้องกันปราบปรามเนี่ยทั้งประเทศไปถือปฏิบัติแต่ว่าก็อย่าลืมว่านครบาล พื้นที่และบริบทในเรื่องการเปลี่ยนแปลงทางด้าน ภูมิศาสตร์ทางด้านวัฒนธรรมและสังคมเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นเดียวกับตำรวจภูธรภาค 1 ถึง 9 ที่มีการเปลี่ยนแปลงไปในเรื่องสังคม วัฒนธรรม เหมือนกันดังนั้นการที่จะนำเอารูปแบบจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งก็คงใช้ได้ในบางเรื่อง แต่บางเรื่องอาจจะต้องไปกำหนดให้ตรงตามกับพื้นที่ของพื้นที่นั้นไม่ว่าจะเป็นวิธีการตรวจ รูปแบบการตรวจนะครับแล้วก็การป้องกัน
มีการประเมินไหมในกรุงเทพจะได้ผลสักประมาณกี่เดือน3 เดือน6 เดือน
ไตรมาสที่1ครับ3 เดือนประมาณนี้ประมาณนี้
3 เดือน ต้องเห็นผลเลยใช่ไหมว่าเหตุน้อยลงตัวเลขไม่มีการตกแต่งต่อไปนี้
ประมาณนี้ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับนั่นคือเรื่องสำคัญเลยว่า ผมไม่ต้องการให้มีการตกแต่งตัวเลขขอให้อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับตำรวจเราควรจะปฏิบัติงานบนพื้นฐานความเป็นจริงมากกว่าการไปตกแต่งตัวเลขกันครับ
โอเคกรณีเรื่องที่มันกำลังเป็นประเด็นร้อนว่า สถานบันเทิง ตกลงเนี่ยให้กินได้ยันตี 4หรือให้กินแค่ตี 2แล้วนั่งรอยันตี 4ถึงกลับบ้านในส่วนที่ท่านรับผิดชอบอยู่ฮะ
เอาอย่างนี้ครับผมเองเนี่ยงานปอเนี่ยนะก็ดูในเรื่องของสถานบริการด้วย เรื่องการเปิด ปิด นะครับมีกฎหมายกำหนดไว้ชัดเจน การอนุญาตเป็นของหน่วยงานใดกฎหมายกำหนดชัดเจนนะครับ แต่เรื่องเวลาเนี่ยเป็นเพียงแนวคิด นะครับเป็นเพียงแนวคิดผมว่าสื่อคงทราบแล้วล่ะว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็มีแนวคิดที่จะส่งเสริมและกระตุ้นการท่องเที่ยว แล้วก็เศรษฐกิจด้วย
ครับ
การที่จะเปิดตีสองเปิดปิดตีสองหรือปิดตีสี่เนี่ย มันเป็นแนวคิดในการจัดโซนนิ่งครับ
ครับ
โซนนิ่งเนี่ยเป็นกฎหมายที่มีการกำหนดพื้นที่แล้วไม่ว่าจะเป็นเชียงใหม่ ภูเก็ตชลบุรีกรุงเทพมหานคร ถูกต้องไหมครับ
ครับ
แต่แนวคิดที่เรากำลังหารือกันอยู่เนี่ย เราจะ มีมุมมองไปในสถานที่ที่คิดว่า เป็นพื้นที่ที่เหมาะสม เช่น สถานประกอบการคล้ายสถานบริการในโรงแรม แล้วเราสามารถจะจัดโซนนิ่งได้อย่างไรหรือไม่ ตอนนี้ยังไม่ได้มีการ กำหนดความชัดเจน กระบวนการในเรื่องของการจัดโซนนิ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่มหาดไทยโดยกรมการปกครองเนี่ยก็อยู่ระหว่างการพิจารณาเพื่อไปดูพื้นที่
ครับ
ทำข้อพิจารณ์จากประชาชนในพื้นที่ก่อน แล้วก็มาหารือกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
นะครับขณะนี้ยังไม่เกิดขึ้น แต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วตำรวจมีมาตรการอย่างไรในเมื่อกำหนดออกมาแล้ว ก็กฎหมายกำหนดความชัดเจนระเบียบ อะไรก็กำหนดออกมาชัดเจนตำรวจเป็นเพียงผู้ปฏิบัติผู้สนับสนุนปฏิบัติเท่านั้นเองในเรื่องสถานบริการตามกฎหมายเราเองก็พร้อมที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยไม่ให้เกิดความวุ่นวายไม่ให้เกิดเหตุอันไม่พึงประสงค์
ครับ
ตามหน้าที่ที่เราพึงมี
ครับ
เช่นไปตรวจตราหรือได้รับการแจ้งในการบูรณาการกำลังร่วมกันแล้วไปช่วยเหลือ
ครับ
ในการตรวจสอบสุ่มตรวจสอบและตรวจตราตามวงรอบที่เรามีกำลัง แล้วก็หน้าที่ที่เราพึงกระทำอยู่แล้ว
ปัญหาที่มันจะแทรกซ้อนต่อมาก็คือกรณีหากมีการเปิดตีสี่ไอ้พวกเมาแล้วขับตำรวจจะเพิ่มมาตรการเข้มยังไงกับการดูแลไอ้จุดนี้
การตั้งจุดตรวจ นะครับเป็นหน้าที่ปกติ ซึ่งอยู่นอกสถานบริการอยู่แล้วนะครับ ขอแบ่งอย่างนี้ดีกว่าว่า หน้าที่ ของผู้ประกอบการก็ต้องมีส่วนหนึ่งที่ต้องรับผิดชอบต่อสังคม ที่ควรจะต้อง พึงตระหนักว่า ผู้มาใช้บริการเนี่ยออกไปจะเกิดอุบัติเหตุไหม หน้าที่ของเจ้าที่ของรัฐก็คือตำรวจในเมื่อมีจุดตรวจ ก็คงจะต้องใช้เครื่องมือที่มีอยู่ในการตรวจวัดแอลกอฮอล์ เพื่อให้ดูว่า ถ้าเกิด ผู้ไปใช้บริการในสถานประกอบการที่มีลักษณะคล้ายสถานบริการหรือสถานบริการเนี่ย แล้วมีอาการ ที่มีลักษณะเมา เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดในปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยก็ต้องบังคับใช้กฎหมาย ถ้าเกิดปล่อยไปเกิดอุบัติเหตุมันก็ไม่คุ้มกับตัวเขาและครอบครัวเขา เราเองมีกฎหมายบัญญัติใช้อยู่เราก็ต้องเชิญไปที่สถานีตำรวจเพื่อดูแลหรือไม่ก็ดำเนินการตามข้อกฎหมายที่กำหนดแค่นั้นเองเรามีมาตรการของเราอยู่แล้วในเรื่องนี้นะครับ
พื้นที่โซนนิ่ง
จะเปิดเที่ยงคืนตีสองตีสี่เนี่ย มันมีมิติที่เหมือนกันในเรื่องของการบังคับใช้กฎหมายในเรื่องการตรวจวัดอุณหแอลกอฮอล์เรื่องเมาไม่ขับอยู่แล้ว
พื้นที่โซนนิ่งเนี่ยมันสอดคล้องกับกทมไหมของตำรวจเนี่ยที่ระบุว่ามันก็จะอยู่แถว RCA เพชรบุรี บางรักอะไรละแวกนี้
ก็ในการหารือเนี่ยครับ อย่างเช่น RCA ที่มีอยู่แล้วเนี่ยปัจจุบันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเริ่มดาวลง แต่ว่า นักท่องเที่ยวเนี่ยเวลา มาเที่ยวเนี่ยกลุ่มประเทศนี้เขาจะเที่ยวที่นี่กลุ่มประเทศนี้จะเที่ยวที่นี่ดังนั้นเนี่ยก็ยังไม่ล้มเลิกไอโซนนิ่งเดิม แต่จะมีการพิจารณาโซนนิ่งใหม่ไหมว่าเป็นแหล่งที่นักท่องเที่ยวมักจะไปนิยม
ครับ
ทานอาหารกันใช้บริการกันนะครับ ทั้งนี้ก็อยู่ในการควบคุมและการทำพิจารณ์ก่อนครับ
นะครับในส่วน
ดีเดย์คือ15 ธันวาใช่ไหมครับ
ใช่ฮะ
ก็เป็นแนวคิดครับ เป็นแนวคิดยังไม่กำหนดอะไรชัดเจน ใช่ครับใช่ครับรอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยไปศึกษาแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนที่จะไปสู่การกำหนดโซนนิ่ง ถึงท่านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าถ้าพร้อมก็15 ธันวาถ้าไม่พร้อมก็มาหารือกันก่อนครับ
ก็สรุปแล้วตอนนี้คือ 15 ธันวาพื้นที่โซนนิ่งรวมทั้งเวลาตี 2หรือตี 4ยังไม่มีความชัดเจนใช่ไหมท่าน
ก็เป็นเพียงแนวคิด ที่จะไป ศึกษาแล้วก็กลับมาหารือกันว่าเหมาะสมและสมควรหรือไม่อย่างไรนะครับเท่านั้นก่อนครับ
แล้วกรณีที่หากหน่วยงานอื่นมาจับสถานบันเทิงในพื้นที่นั้นๆแล้วปรากฏว่าตำรวจในพื้นที่นั้นๆถูกโยกย้ายตรงนี้มันจะมีการพิจารณาทบทวนไหมในเมื่อล่าสุดในที่ช้างเผือกเนี่ยรู้สึกว่าความเป็นธรรมมันจะไม่เกิดตรงนี้ในฐานะรองผบ.เนี่ยจะต้องรับผิดชอบยังไงหรือว่าจะต้องมีการพิจารณาเพิ่มเติมยังไง
ผมขอแยกสถานะความคิดเป็น2บทบาทนะ บทบาทที่1คือผมเป็นผู้บัญชาระดับ สำนักงานชาติ ที่ย่อๆว่าระดับตล.นะ กับอีกบทบาทหนึ่งคือผมรับผิดชอบงานป้องกันปราบปรามนะครับ ยกตัวอย่างที่ช้างเผือกกับในอดีตที่ผ่านมา หลายกรณี สำนักงานชาติมีคำสั่งตล.ที่234เมื่อปี58บังคับใช้ไว้อยู่แล้วว่ากรณีคุณบกพร่อง จากที่หน่วยงานอื่น ไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือหน่วยงานอื่นไปจับกลุ่มบ่อนการพนันสถานบริการ ในพื้นที่ แล้วตำรวจระดับใดต้องรับผิดชอบไปตามลักษณะของความผิดที่เกิดขึ้นอย่างไร นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่คำสั่งตล.ยังมีอยู่ ซึ่งผมเรียนได้เลยว่า ได้หารือกับท่านผบ.ตร.แล้วว่าเราคงจะต้องมีการทบทวนกัน ผมบอกแล้วว่า วันเวลามันเปลี่ยนแปลงไป สภาวะของสังคมเปลี่ยนแปลงไป หน้าที่การงานและรูปแบบการทำงานของตำรวจเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงไป ตำรวจมีหน้าที่หลากหลายมากในเรื่องที่เราถูกมอบหมายตามกฎหมายตามลักษณะงานและการบูรณาการ มันมีเยอะแยะที่เป็นหน้างานที่เราต้องรับผิดชอบ กรณีหน่วยงานอื่นไม่ว่าจะเป็นตำรวจด้วยกันเองที่ต่างหน่วยงานจากส่วนกลางหรือหน่วยงานอื่นซึ่งไม่ใช่ตำรวจ แล้วไปจับกุมในพื้นที่เนี่ย เราแบ่งเป็นอีก2มิติ มิติเรื่องการเอาเขาไปปฏิบัติราชการที่อื่นไปพลางก่อน แล้วตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือสืบสวนข้อเท็จจริงแล้วแต่กรณีเนี่ย ผมคิดว่า เราต้องให้ความเป็นธรรมกับ ตัวของหัวหน้าสถานี ซึ่งผมก็ได้คุยกับท่านผบ.ตร.เช่นกัน ไม่ได้ตัดสินใจเอง การที่ให้หัวหน้าสถานีไปช่วยราชการเนี่ย มันไม่ได้ตอบโจทย์อะไรเลย จะทำให้การทำงานของสถานีตำรวจนั้นเนี่ย ด้อยลงด้วยซ้ำไป แล้วบอกว่า3เสือ4เสือ5เสือเนี่ยต้องไปช่วยราชการทั้งหมดเนี่ย แล้วงานใครจะดูแล ก็เป็นหน้าที่ผู้การจังหวัดที่จะต้องเอาตำรวจระดับรองผู้บังคับการ กับรองผู้กำกับการไปรักษาการก็เสียกำลังคนไปโดยใช้เหตุ ดังนั้นมิติในเรื่องการไปช่วยราชการเนี่ยทบทวนแน่นอน
ทบทวนในลักษณะคือต่อไปนี้หน่วยอื่นไปจับท้องที่ไม่ถูกทำโทษ
ก็เป็นแนวคิดก่อนแล้วกันนะครับว่าไอ้เรื่องการจะเอาตำรวจไปช่วยราชการเนี่ย ต้องให้ความเป็นธรรมและต้องพิจารณาด้วยความรอบคอบ
ครับ
และอยู่ระหว่างที่ตร.เนี่ยจะต้องทบทวนแต่มิติที่สองคือผมไม่ได้ปิดกั้น ในเรื่องของความคิดว่า จะต้องปฏิบัติตามคำสั่งตร234หรือการตรวจสอบข้อเท็จจริงดังนั้น เมื่อเกิดเหตุในกรณีที่มีหน่วยงานอื่นไปจับในอะไรในพื้นที่เนี่ยอบายมุข บ่อนการพนันสถานบริการ หรือความผิดที่ไม่พึงประสงค์ที่เป็นที่สังคมยอมรับไม่ได้เนี่ยนะ แน่นอนครับต้องตั้งกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง ถ้า ตำรวจ พื้นที่คิดว่าตัวเองบริสุทธิ์ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องก็ต้องน้อมรับในสิ่งที่ต้องเกิดขึ้น และต้องยอมรับการตั้งกรรมการนี้ ถ้าบริสุทธิ์จริงไม่มีเหตุไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการเอื้อประโยชน์รับผลประโยชน์ไม่ช่วยเหลือใครไม่หลับตาข้างหนึ่ง การตรวจสอบและการสืบสวนก็ต้องออกมาตามข้อเท็จจริง แต่ถ้าตำรวจพื้นที่นายใดเข้าไปเกี่ยวข้องพัวพันเอื้อประโยชน์รับผลประโยชน์ก็ต้องเตรียมรับ โทษทัณฑ์ที่จะต้องเกิดขึ้นอันนี้คือความเห็นผมว่าผมไม่คัดค้านในเรื่องของอย่าใช้คำว่าคัดค้านเลยผมเห็นด้วยที่ยังจะต้องมีการตรวจสอบและสืบสวนข้อเท็จจริงว่ามีใครทำผิดไหมจากการที่หน่วยงานอื่นไปจับแต่ในเรื่องเอาตำรวจ ไปแขวนไปช่วยราชการเนี่ยก็เป็นความคิดผมที่มองว่าต้องให้ความเป็นธรรมกับตำรวจพื้นที่ด้วยนะครับ ผมต้องการให้ตำรวจพื้นที่เนี่ย มีกำลังใจในการทำงานต่อไปว่า หน้าที่เขาเนี่ยเขาต้องรับผิดชอบหลายเรื่อง
แต่มุมมองของท่านรองมันจะทำให้ตำรวจพื้นที่ได้ใจหรือเปล่าแอบกันเปิดอบายมุขต่างๆเลยหรือเปล่า
ก็บอกแล้วไงครับว่าถ้าคุณกล้าที่จะทำแบบนั้น คุณก็ต้องเตรียมรับโทษทัณฑ์ที่เกิดขึ้นด้วย ซึ่งระดับโทษทัณฑ์ถูกกำหนดไว้ในคำสั่ง234และมาตรฐานทัณฑ์ทางวินัยเนี่ย ได้บัญญัติไว้ชัดเจนเลยว่าเรื่องอะไรคุณโดนแค่ไหน แล้วจะนำมาสู่การพิจารณาโทษทัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ กักยามกักขัง ให้ออกปลดออกไล่ออกคุณต้องยอมรับนะ
2 3 4เนี่ยมันต้องหน่วยอื่นด้วยไหมเช่นกองปราบเช่นดสเช่นหน่วยอื่นเนี่ยมันจะต้องมาร่วมรับผิดชอบด้วยไหมกับการที่
ถูกต้อง มีครับมีคำสั่งนี้มีอยู่แล้วมีอยู่แล้วมีอยู่แล้วแต่ว่า ผมบอกแล้วว่าคำสั่งเนี้ย คงจะต้องมีการทบทวนกันในระดับ ผู้บริหารของตล.ว่าเหมาะสมในสภาวะปัจจุบันอย่างไร
แสดงว่าต่อไปเนี้ยถ้าพื้นที่ผิดจริง กองปราบดสต้องโดนด้วย
ผมคิดว่าไม่ใช่กองปราบดสต้องโดนนะ ความคิดผมนะ ผู้บังคับบัญชา ต้องมีส่วนรับผิดชอบ ที่จะต้องรับการตรวจสอบด้วยเช่นกัน
1212เลยใช่ไหม
อันนั้นมีอยู่แล้วไงแต่ว่าเราก็ต้องมาเกาใหม่ทั้งหมดว่า อยู่ในระดับที่ต้องรับผิดชอบอย่างไรนะครับ
คือต้องมีการตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนลงนามสั่งย้ายให้ไปช่วยราชการหรือเปล่าคะกรณีนี้ แต่คือถ้าจะมีคำสั่งย้ายปกติก็คือสั่งย้ายแล้วก็ตั้งคณะกรรมการด้วยใช่ไหมคะอันนี้คือตั้งคณะกรรมการสอบก่อนแล้วก็สั่งย้ายหรือว่ายังไงคะ
ในเรื่องของวิธีการใช่ไหมครับ
ค่ะ
วิธีการเนี่ยมันเป็น
หลังจาก
อำนาจทางการปกครอง ของหัวหน้าหน่วยงานเช่น ตัวผู้กำกับเอง ผู้บังคับการผู้บัญชาการท่านมีอำนาจทางการปกครองที่จะใช้ดุลพินิจ ระดับตรเนี่ยเราไม่ไปปิดกั้น อำนาจทางการปกครองของผู้บัญชาการผู้บังคับการและผู้กำกับการ เพราะว่าเขาย่อมรู้ข้อมูลตัวบุคคลดีอยู่แล้วว่าใครเป็นอย่างไร แต่ผมมองว่าไอการจะเอาตำรวจไปช่วยการไอสปก.หรือว่า สถานีอื่นอะไรอย่างเงี้ย ต้องใช้ดุลพินิจให้รอบคอบและเป็นธรรมกับเจ้าที่ตำรวจด้วย ผมย้ำว่าการเอาตำรวจกลุ่มหนึ่งไปช่วยการอีกที่หนึ่ง นะครับ อำนาจทางการปกครองและดุลพินิจของผู้บัญชาพื้นที่นั้นเนี่ยเขาย่อมรู้ว่า ผู้กำกับผู้การเป็นอย่างไรดีไม่ดีอย่างไรเขาย่อมรู้กว่าตล.เราคงต้องเคารพในความคิดของผู้บัญชาการผู้การด้วย แต่การที่จะโยกคนกลุ่มหนึ่งไปอยู่อีกที่หนึ่งด้วยการที่มีคนอื่นมาจับกุมอะไรในพื้นที่เนี่ยไม่ใช่เป็นการสนับสนุนว่า ให้ตำรวจได้ใจในการไปเปิดเสรีไม่ใช่เลยนะครับแต่เพื่อความเป็นธรรมกับตำรวจที่ทำงานด้วย แล้วการเอาตำรวจไปอยู่อีกที่หนึ่งมันก็ทำให้ที่เดิมเนี่ยมันเกิดปัญหาในการปฏิบัติที่จะอะไรครับ ดูแลความสงบเรียบร้อยชีวิตทรัพย์สินของพี่น้องประชาชน ในลักษณะงานที่เขามีหลากหลายมากต้องขี่จักรยานยนต์ตรวจตามตอกซอกซอยในพื้นที่ที่อย่างนครบาลผมยกตัวอย่างนะ ตำรวจนครบาลมี 20,000 นาย มีตำรวจที่รับผิดชอบงานป้องกันปราบปราม 7,000 เราหยิบ 7,000 ออกมา แล้วดูแลประชากร 9 ล้านคนในกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นอัตราส่วนเท่าไหร่ครับ1 ต่อ ตำรวจ1คนดูแลประชาชน 1,400 กว่าตีไปกลมๆ 1,500 คนไหวไหมครับ แล้วบ้านเรือนมีกี่หลังคาเรือนตำรวจจะต้องไปตรวจจักรยานยนต์รถยนต์ ต้องออกไปขนาดไหนแล้วทำไม เรื่องสถานบริการเนี่ยมันก็เป็นส่วนหนึ่ง โอเคครับเรามีหน้าที่ในการช่วยกันดูแลตรวจตราเรามีหน้าที่ในการร่วมบูรณาการ กับหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานหลัก นั่นคือฝ่ายปกครอง ผมเห็นด้วยนะกับที่มหาดไทยโดยท่านปลัดมหาดไทยเนี่ย ได้มีแนวคิดในการจัดชุดเฉพาะกิจผมถือว่าเป็นการช่วยกัน ดูแลพื้นที่ดูแลความผิดที่อาจเกิดขึ้นได้ และดูแลด้วยว่ามีใครเข้าไปเกี่ยวข้องไหมผมเห็นด้วย แต่ว่าด้วยความเห็นด้วยเนี่ยกับมิติของการเอาตำรวจไปไว้ที่อื่นเนี่ยก็ให้ทำงานไป แต่มิติของการตรวจสอบข้อเท็จจริงดูว่าผิดไม่ผิดเนี่ยยังคงต้องดำรงไว้แล้วก็ต้องเข้มข้นขึ้นด้วยถ้าผิดว่าไปตามผิดถ้าไม่ผิดก็ต้องดูแลเขาว่าให้ความเป็นธรรมเขาว่าเขาไม่ได้บกพร่องอะไร
ครับ
ครับ
กรณีที่มีนายตำรวจ10 นาย ไปเรียกรับผลประโยชน์ในฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน ตรงเนี้ยท่านได้รับรายงานหรือว่าท่านมี มุมมองไงเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ที่ถูกกล่าวหา
ครับก็ได้รับรายงานแล้วครับแต่ว่า
อย่างเงี้ย
ขออนุญาตนำเรียนอย่างนี้ว่า สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก่อนเรื่องว่า เป็นจริงหรือไม่อย่างไรเนี่ยอยู่ระหว่างการที่ ตำรวจภูธรภาค 6ก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงด้วย
ครับ
นะครับว่าจริงหรือไม่ แต่ที่ผมได้รับรายงานมาเนี่ยขณะนี้ด่านก็ยังไม่ได้ปิดอะไรที่ผมได้รับรายงานมานะ แล้วก็ตำรวจ ที่ไปเกี่ยวข้องแล้วมีข่าวไปว่าจำนวน10 นายเป็นใคร ขอรอผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อน ซึ่งก็คงจะต้องรายงานท่านผบ.เป็นระยะระยะไปนะครับ ไอการกระทำที่มันฝ่าฝืนหรือเห็นแก่ผลประโยชน์เนี่ย ท่านผบ.สำนักงานแห่งชาติ แล้วก็ ผมมั่นใจว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยรับไม่ได้หรอกว่าจะต้องให้มี แล้วมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ มันเกิด ปัญหาขึ้นมา เรื่องนี้ ตำรวจภูธรภาค 6ก็ต้องทำข้อเท็จจริงให้ปรากฏด้วยว่าจริงๆแล้วคืออะไรก็ขอให้รอฟังอีกสักหน่อยครับ
ทางประเทศเพื่อนบ้านมีหนังสือยืนยันว่านายตำรวจระดับผู้การและก็รองผู้กำกับอีกรวม10 นายเนี่ยชัดเจนขนาดเนี้ยมันสามารถที่จะเชื่อถือได้ไหม
ตอนนี้ผมยังไม่เห็นนะครับแล้วก็ยังไม่ได้รับรายงาน
ครับ
ขออนุญาตให้ทางตำรวจภาค 6เนี่ย ได้ตรวจสอบข้อเท็จจริงเป็นที่ชัดเจนก่อนดีกว่าเพราะเราก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับข่าวที่ออกทั้ง กลุ่มของต่างประเทศแล้วก็กลุ่มตำรวจที่ถูกกล่าวหาด้วย ถ้าเราบอกว่าเอ๊ะ จริงนะ มันจริงหรือเปล่าล่ะแล้วเราเป็นผู้บัญชาระดับสูงเนี่ยเราไปพูดข้อมูลที่เรายังไม่รู้จริงเลยเนี่ยผมคิดว่ามันอาจจะไม่เป็นธรรมกับตำรวจ
ขั้นตอนการสอบสวนของภาค 6เนี่ยมันจะต้องเรียก นายตำรวจ10ท่านแต่ต่างประเทศเนี่ยมันจะต้องเรียกมาสอบด้วยไหมกับที่เขากล่าวหาเราเนี่ย
เขามีวิธีการตรวจสอบครับแล้วก็ผมเองก็ได้คุยกับท่านผู้บัญชาการภาค 6เรียบร้อยแล้วว่า ต้องทำข้อเท็จจริงให้ปรากฏ ไม่ว่าจะเป็นมิติของตัวบุคคลหรือว่าเรื่องข้อเท็จจริง ว่ามีการเข้าไปพูดคุยอะไร แล้วเรียก เพิ่มตามที่เป็นข่าวจริงหรือไม่อย่างไรก็เรื่องนี้ผมว่าขอให้ทางภาค 6เขาตรวจสอบข้อเท็จจริงก่อนดีกว่านะครับ
ภาพลักษณ์สำนักงานตำรวจแห่งชาติ มันจะแย่ลงไปกว่านี้ไหม ตำรวจสร้างเรื่องไม่เว้นแต่ละวันเลย
อย่าไปมองอย่างนั้นเลยครับผมคิดว่าท่านผบ.ตร.เองเนี่ย ตลอด1 เดือนที่ท่านขึ้นมารับตำแหน่งนะครับท่านก็เอาแนวคิดและนโยบายของท่านผบ.ตร.เก่าๆเดิมๆเนี่ย มาใช้แล้วท่านเองก็มีความคิดที่จะดูแลเรื่องสวัสดิการตำรวจ ส่งเสริมคุณธรรม สนับสนุนคนทำดี ตำรวจที่ทำผิดทำไม่ถูกต้องท่านก็จะมีความเด็ดขาดในเรื่องการพิจารณาโทษทัณฑ์ มันก็อาจจะเป็นช่วงรอยต่อตั้งแต่เรื่องพรบตำรวจแห่งชาติในเรื่องการบริหารงานด้วยแล้วก็ในช่วงรอยต่อที่ท่านจะต้องปรับปรุงสิ่งต่างๆให้มัน อยู่กับที่แล้วก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
แต่คณะกรรมการที่ตั้งขึ้นมาตรวจสอบเนี่ยเป็นรุ่นเดียวกันหมดเลยเนี่ยความเป็นธรรมมันจะอยู่ตรงไหนอะทั้งผู้ก่อเหตุทั้งถูกกล่าวหาทั้งตัวสั่งให้ตรวจ
เรารอดูแล้วกันครับเรารอดูแล้วกันและผมเชื่อว่าเรื่องนี้เนี่ยท่านเดี๋ยวท่านผบ.ตร.ก็คงอาจจะต้องมีแนวคิดในการตรวจสอบอะไรที่มันเชิงลึกแล้วก็ นำไปสู่ข้อเท็จจริงให้ปรากฏอีกทีหนึ่งนะครับ
โอเคครับ
ครับโอเคนะครับขอบคุณครับ